สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสงพันธ์ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน เอ็น จี โอ Thailand ครับ วันนี้เราพบกันวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้มีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ในการประชุมในแต่ละครั้งนั้นนะครับประธานสภาจะเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเข้าหารือในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ประธานสภาได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ วันนี้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรเรื่องราคาข้าว เรื่องราคามันสำปะหลัง และเรามาดูแนวทางว่าเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนำเรื่องเดือดร้อนประชาชนเข้าหารือประธานสภาแล้วในระบบของประธานสภาเองมีแนวทางที่จะดำเนินการแก้ไขอย่างไร ไปติดตามคลิปข่าวสามคลิปนี้พร้อมๆกันเชิญครับ
ผมจะขอฝากท่านประธานนำเรียนไปยังกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ช่วยเหลือชาวนา โดยผมได้รับฟัง ชาวนาได้เสนอดังนี้ครับ หนึ่ง ขยับราคาข้าวขึ้นเป็นเกวียนละ เก้าพัน บาทขึ้นไป เพื่อให้ชาวนาอยู่ได้ สอง ประกันราคาข้าวหรือจำนำราคาข้าว สาม ควบคุมต้นทุนการปลูก ราคาปุ๋ย ยา น้ำมัน และ สี่ ให้เงินชดเชยกรณีเกษตรกรไม่เผา ตอซังข้าว
เรื่องที่สาม ขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสอบถามถึงแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังด้วยค่ะ เนื่องจากราคามันสำปะหลังมีราคาลดลงเป็นอย่างมาก ประกอบกับต้นทุนที่ใช้ในการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นค่าแรง ค่าปุ๋ย ค่าขนส่ง และต้นทุนอื่นๆ กลับเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังประสบกับภาวะขาดทุนเป็นอย่างมาก และเมื่อได้พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงก็ได้รับทราบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหลายเรื่องเป็นสิ่งที่เกินศักยภาพจะจัดการได้แล้ว ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้สะท้อนปัญหาผ่านดิฉัน ให้นำมาแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยหาแนวทางและการแก้ไขต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับเรื่องที่ท่านสมาชิกได้ปรึกษาหารือแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ได้สรุปประเด็นและส่งรายละเอียดนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการแก้ไขปัญหาตามที่ท่านได้หารือนะครับและเมื่อมีการแจ้งผลการดำเนินงาน แก้ปัญหากลับมาที่สภานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของสภาจะนำข้อมูล ลงระบบ การจัดการ ข้อปรึกษาหารือนะครับ ซึ่งท่านสมาชิกสามารถสืบค้นข้อมูลผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับหรือแท็บเล็ตคอม หรือแท็บเล็ตนะครับ ของของท่านได้นะครับทุกที่ทุกเวลานะครับก็ ที่มี คิว อาร์ Code ที่ แจกที่เคาน์เตอร์เซ็นชื่อนะครับถ้าท่าน add เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อหารือของท่านได้นะครับในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตได้ตลอดเวลานะครับว่า ขณะนี้เรื่องที่ท่านหารือนั้นนะครับ ทางหน่วยงานต่างๆเขาแก้ไขปัญหาไปถึงไหนแล้วนะครับ
ครับในนามรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop กับพระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การอตร เอ็น จี โอ Thailand ครับต้องขอขอบคุณไปยังประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่มองเห็นความสำคัญในการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นำความเดือดร้อนเข้ามาหารือผ่านระบบ รัฐสภาหรือผ่านสภาผู้แทนราษฎร เพื่อนำไปแจ้งยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไข ถึงแม้ว่าในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั้นไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะบางหน่วยงานนั้นแจ้งไปแล้วหลายรอบก็ยังไม่ดำเนินการ แต่ทางรายการเรายินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนสนับสนุนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าท่านจะอยู่พรรคใดฝ่ายการเมืองจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ตามเรายินดีให้การสนับสนุนนะครับในสิ่งที่ท่านนำไปหารือประธานสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เวลาหมดแล้วครับผม Wichit Dittaprasop เป็นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ